สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านท่าโกตำบลบางระกำอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะส่วนเครือข่ายป้องกันการเกิดอาชญากรรมคดีพิเศษของกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะ เรามาทำอะไรที่นี่นะคะก็ต้องเรียนให้ทราบว่าที่นี่จะตั้งเป็นศูนย์รับข้อมูลข่าวสารและเผยแพร่เครือข่ายอาชญากรรมคดีพิเศษนะคะซึ่งเราก็มีสมาชิกซึ่งเป็นแกนนำของเราเนี่ยมานานเต็มทนแล้วนะคะแล้วก็เราก็มาเยี่ยมเยือนที่นี่ถือได้ว่าชาวบ้านในที่เนี่ยรู้จัก DSI พอสมควรไหมกำนัน
ก็รู้จักมา นานแล้วฮะ
รบกวนกำนันแนะนำตัวเองนะคะกับทีมงานให้กับทางผู้ชมทางบ้านได้ทราบก่อนค่ะ
อ๋อ ครับก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ ชมอยู่ตอนนี้นะครับหรือที่ดูอยู่ก็ผมนะครับนายวีระชัยป้อมกสันกำนันตำบลบางระกำอำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็ที่นั่งข้างผมนี่ก็คือท่านผู้ใหญ่อดุลพันอินนะครับ ถัดไปก็ผู้หญิง คือท่านผู้ใหญ่ดวงพรมหาชูนะครับแล้วก็ท่านผู้ช่วยวีรศักดิ์เรืองแสงดีนะครับแล้วก็ผู้ช่วยนันทพร บุญสุวรรณนะครับ
ก็คือสองท่านนี้เป็นผู้ช่วยของกำนันเนาะ
ครับผม
แล้วก็สองท่านนี้ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านในตำบล
ในตำบลบางระกำครับผม
บางระกำนะคะ
ครับแล้วก็มีสารวัตรกำนันด้วยอีกหนึ่งคน
เป็นผู้ช่วยอยู่ข้างหลังนะคะ
อันนั้นเป็นสารวัตรกำนันฮะ
สารวัตรกำนัน
ครับผม
โอ้ แข็งแกร่งนะทีมแข็งแกร่งนะแต่ว่าเดี๋ยวเรายังมีข้างในอีกเยอะเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปข้างใน
ครับก็มีชาวบ้านที่ว่ามาอยากทราบข้อมูลอะไรต่างๆว่าทาง กรมสอบสวนคดีพิเศษจะมีอะไรมาให้ชาวบ้านได้รับรู้รับทราบในสิ่งที่เขายังไม่รู้มาเติมเต็มให้ กับ ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ชาวบ้าน ค่ะ
ที่จะได้รับรู้ข่าวสารข้อมูลต่างๆนะครับ
ค่ะทีนี้เรามาที่เนี่ยเราผ่านมา3จังหวัดแล้วนะคะเราไปที่แม่สายเราไปที่พะเยาวันนี้เรามาที่พิษณุโลกนะคะก็เลาะกันมาเรื่อยๆค่ะทำไมกรมสอบสวนคดีพิเศษถึงต้องมีศูนย์รับข้อมูลข่าวสารเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะแต่ทีนี้เรามี เนี่ยล่องมากับเราด้วยนะคะแกนนำก็เป็นแกนนำในพื้นที่เขตมีนบุรีหนองจอกนะคะก็มาร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็เยี่ยมเยือนเครือข่ายของเราด้วยแล้วก็ทีมงานของเรานะคะก็จะมีทั้ง สุดาวีซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโครงการอันนี้นะคะ แล้วก็น้องอั๋นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยรับผิดชอบโครงการอีกอันหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการพัฒนาศักยภาพแกนนำนะคะ มันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันยังไงนะคะ ก็ต้องอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะเรียนให้ทราบค่ะ แต่ทีนี้ต้องมาถามกำนันก่อนเป็นสมาชิกของเรามาตั้งนานแล้วนะคะ กระบวนการทำงานเนี่ยใช้วิธีอย่างไร ที่จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงาน ถือว่าเป็นทีมงานที่แข็งแกร่งมากเลยทีเดียวค่ะ
ครับคนอื่นเราก็ต้องประชาสัมพันธ์ในฐานะที่ผม เป็นเครือข่ายภาคประชาชนมานานแล้วนะครับก็ได้ไป ศึกษาไปถอดบทเรียนแต่ละพื้นที่ต่างๆที่ DSI ลงพื้นที่ไปหลายๆจังหวัดด้วยกัน เราก็เอาข้อมูลเหล่านี้ ที่เราลงพื้นที่ต่างๆเนี่ยกลับมาเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนในตำบล แม้กระทั่งเวลาที่ผมประชุมระดับตำบลผมก็จะไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ต่างๆว่า เราทำงานอยู่ตรงนี้นะ
อืม
ร่วมกับ DSI เป็นเครือข่ายภาคประชาชนอยู่ ถ้าท่านได้รับ ความเดือดร้อนความจำเป็นอะไรที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
ค่ะ
สามารถสอบถามมาทางเราได้เรามีทีมงานของ DSI ที่ว่า คอยเป็นที่ปรึกษาให้อยู่
อืม
นะครับ ซึ่งอย่างเช่นถูกหลอกลวงเรื่อง
แชร์ลูกโซ่
ไอ อย่างแชร์ลูกโซ่แล้วก็จะเป็นที่นี่หลักที่ว่ามีอยู่บ่อยที่สุดก็คือเรื่องฌาปนกิจ
อ๋อ
ฌาปนกิจจะเยอะ
ก็ มีร้องไปเยอะนะคะอืม
ครับผมนั่นแหละฌาปนกิจที่ว่า จะได้เท่าโน้นเท่านี้อะไรเราก็ทำจะบูมช่วงใหม่ๆ พอนานๆไปก็เริ่มไม่มีตังค์จ่ายนะตอนนี้ก็มี
อืม
ร้องเรียนเข้าศูนย์ลงทำไปแม้กระทั่ง DSI ก็เคยได้รับนะอันนั้นเป็นเรื่องแชร์ลูกโซ่ที่ว่าเข้าไปที่ศูนย์ราชการเลยจากทางพิษณุโลกแล้วก็ มีเรื่อง เป็นกองทุนอะไรต่างๆเนี่ยของ
อืม
ทางต่างตำบลนะครับที่ชาวบ้านเดือดร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรมจาก คณะกรรมการกองทุนต่างๆที่ว่า
อืม
ลงทุนไปแล้วลงหุ้นไปแล้วไม่สามารถเบิกเงินได้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ทางกรรมการอาจจะเอาเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์บ้าง แล้วหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่ ก็ไม่สามารถดำเนินการอะไรได้นะครับเราก็พา
อืม
บุคคลที่ได้รับความเดือดร้อนเนี้ยไปปรึกษาหารือกับทางทีมงานของ DSI นะครับที่ศูนย์ราชการ
คราวนี้ต้องถามทีมงานแล้วล่ะเดี๋ยวค่อยบังไปนะ กระบวนการที่กำนันทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยแล้วก็มาเปิดศูนย์รับข้อมูลข่าวสารเผยแพร่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ เอาผู้ใหญ่บ้านก่อนนะผู้ใหญ่ดุลนี่เป็นสมาชิกของเราอยู่แล้วเนาะ
ครับ
รู้สึกยังไง
ก็รู้สึก ดีมากครับที่ มีกระบวนการนี้ครับ เข้ามาช่วยเหลือเป็นเกราะคุ้มกันให้กับ ชาวบ้าน ส่วนใหญ่ก็คือ ท่านกำนันนี่นะครับ จะเป็นตัวหลักเลยถ้าในการประสานงานนะครับ อย่างผมก็ถ้ามีเรื่องราวอะไรที่ไม่ เข้าใจนะครับ ก็จะ มาสอบถามทางท่านกำนันครับ
มาคุยกับกำนัน ค่ะ
ก็ในทีมงานกันก็จะเรียกประชุมปรึกษากันแต่ละเรื่องครับ
ค่ะค่ะก็ใช้วิธีกระบวนการแลกเปลี่ยนแล้วก็ เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันแล้วถ้าเกิดกรณีมีปัญหาก็ต้องมาปรึกษาหารือกันก่อนนะคะ ผู้ใหญ่ล่ะคะ
ค่ะ ก็
เช่นเดียวกัน
เช่นเดียวกันค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาปรึกษาทางกำนันค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าในหมู่บ้านก็มีข้อร้องเรียนเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ก็จะมาแจ้งกับกำนันว่าเราจะช่วยเหลือชาวบ้านได้อย่างไรบ้างค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ ทีมของกำนันล่ะ เอาทีนี้ไม่ต้องเป็นของเรื่องของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรอกค่ะเป็นเรื่องอื่นๆเนี่ยเรามีวิธีการจัดการหรือว่าช่วยเหลือชาวบ้านยังไง เชิญผู้ช่วยเลยค่ะ
อย่างมีปัญหาอะไรต่างๆ อย่างที่ชาวบ้านไม่รู้รายละเอียดเนี่ยเราก็ให้คำแนะนำ
อืม
บอกกับชาวบ้านครับ เรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับไอ อย่างก็มีปัญหาเรื่อง ไอ ต่างๆเข้ามาเงี้ยเราก็บอกรายละเอียดเขา
คือต้องสร้างความเข้าใจกับชาวบ้านก่อนเนาะ
ใช่ครับผม
ให้เขาหายตกใจหรือให้เขามีความรู้อย่างน้อยๆเนี่ยบางทีคนตกใจเนี่ยแล้วก็อาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เหมือนเราก็เป็นที่ปรึกษาให้กับชาวบ้านในระดับหนึ่งเนาะเช่นเดียวกันไหมคะท่านผู้ช่วย
ก็เช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าตัวเองเป็นอสมด้วยก็ชาวบ้านมีอะไรก็จะปรึกษาแล้วถ้าตัวเองรู้ก็จะตอบ
อ๋อ
ถ้าตัวเองไม่รู้ก็จะพามาหากำนันหรือว่าปรึกษากำนันนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
ส่วนมากก็เขาจะแบ่ง ท่านกำนันก็จะแบ่งหน้าที่แต่ละฝ่ายครับผู้ช่วยก็ต้อง
อ๋อ
คนนี้ทำหน้าที่ด้านนี้ด้านเกษตรด้านอสมจะแบ่งเป็นส่วนๆครับ
อ๋อก็ทุกคน
คนไหนมีปัญหาด้านใดก็จะเข้าสอบถามด้านนั้นนะครับ
ก็ดีนะมันเป็นการเขาเรียกว่ากำนันไม่ได้ยึดอำนาจไว้คนเดียวเนาะ
เป็นการแบ่งงานแบ่งหน้าที่กันทำครับ
ไป กระจายอำนาจกันไป
เหมือนจ่ายงานกันทำอะครับ
ให้ชาวบ้านได้มีกระบวนการมีส่วนร่วมอันนี้ถือว่าดีมากเอาบางมาเห็นเขาทำงานอย่างนี้แล้วเป็นยังไง
ก็โอเคผ่านมา3จังหวัดนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอยากมาดูอยากมาเยี่ยมเยียนเพราะว่าในฐานะที่เป็นพันธมิตรเป็นเครือข่ายกันมาหลายปีแล้วพอเราเปิด ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ก็ดีหรือจะเปิดศูนย์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารหรือศูนย์เรียนรู้ และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป้าหมายก็คือกรุงเทพเนี่ยจะเปิด แต่ผมอยากจะดูทุกๆพื้นที่ เพื่อ เอาไปประเมิน เป็นศูนย์เรียนรู้ ทุกๆจังหวัดที่เรามีอยู่
จะหาข้อบกพร่องของคนอื่นจะทำของตัวเองให้ดีกว่าคนอื
อันนั้น่ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งไม่ใช่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดใหญ่ผมก็จะเอาเรื่องราวต่างๆของแต่ละศูนย์เนี่ยของแต่ละที่เปิดเนี่ยก็จะเอาไปรวบรวมไว้ที่ศูนย์ที่ผมกำลังจะทำด้วยอย่างน้อยเนี่ย14
นถ้าพูดตรงๆ
ปีที่ผ่านมาเจ้านายมันควรจะมีอะไรที่เรามีบทเรียนมีอดีตอะไรต่างๆไปไว้สักที่หนึ่งเพื่อว่า ถ้าเราจะทำศูนย์เรียนรู้มันก็ควรมีประวัติศาสตร์ดังนั้นการที่ ผมพยายามไปหลายๆที่เนี่ย หนึ่งไปเชื่อมความสัมพันธ์ด้วยเพราะว่าเราเหมือนพี่เหมือนน้องกันด้วยความสัมพันธ์แบบนี้พี่น้องเรามีเรื่องอะไรดีๆอ่ะ จังหวัดพิษณุโลกมีเรื่องอะไรดีๆทำเรื่องอะไรเด่นๆจังหวัดพะเยาทำเรื่องอะไรเด่นๆเชียงรายเด่นๆหรือ ภาคใต้ภูเก็ตอะไรพวกนี้ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือ มาช่วยอาจจะมาเสริมเรื่องวิธีคิดเรื่องกระบวนการเพื่อให้เรา ไปในทิศทางเดียวกันหรือมี
อันนี้หนูขอเสริมให้ท่านกำนันด้วยนะคะ เพราะกำนันจะ
จ้ะเอาเสียงดังๆจ้ะพี่
รับเรื่องร้องทุกข์อะไรเงี้ยค่ะกำนันจะจัดประชุมผู้ใหญ่บ้านทุกวันที่8ค่ะ
อ๋อ
ดี
ประจำเดือนค่ะ
เอออ๋อ
ภายในตำบลประชุม
คือ
ประจำเดือน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกิดจากหมู่ไหนก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ
แต่กำนันเนี่ย จะใช้วิธีการจัดการคือเอาเชิญทั้งผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ มาปรึกษาหารือกันก่อน
ใช่ค่ะ
หาข้อสรุปเห็นไหมบาง กำนันก็อยู่กับเรามา14 ปีแล้วไม่รวมที่กำนันเคยทำกับกรมอื่นเนาะของกระทรวงยุติธรรมก็จะรู้วิธีการจัดการหรือกระบวนการเรียนรู้กระบวนการวิเคราะห์
ครับ
กระบวนการเขาเรียกว่าสรุปบทเรียนในเบื้องต้นวิเคราะห์ปัญหาก่อนเราก็สุดาวีฟังแล้วเบาใจไหม
เบาใจเลยค่ะ เพราะ
ปล่อยได้นะ
ทีมงานที่นี่เข้มแข็งค่ะ แล้วก็ยังเป็นวัยหนุ่มสาวทุกคนค่ะยังมีไฟแรงอยู่
เดี๋ยวต้องเติมป้ายนะ DSI Station มันน่ากลัวไหมอะมันน่ากลัวไหมอะคิดว่าน่ากลัวไหมคนอื่นฟังแล้วก็
เป็นภาษาอังกฤษนะ ไม่นะ
มันเพิ่มเขาเรียก to empower เพิ่มพลังให้กับเราไหม เนาะอย่างน้อยๆเราก็ใช้กระบวนการติดต่อภาครัฐโดยตรงคือมาที่พื้นที่กำนันนี่แหละแล้วก็ใช้โมบายเนาะใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยเดี๋ยวนี้ ผู้ช่วยรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ร้องเรียนไปเนี่ยไม่ต้องเขียนกระดาษแล้วนะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เรากำลังพัฒนาโปรแกรมมากไปกว่านี้นะ คือเหมือนกับว่า พิมพ์ในมือถือเราเนี่ยแหละอยู่กลางทุ่งนาอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เกิดชาวบ้านร้องเรียนมาอย่างเงี้ยปุ๊บ พิมพ์เลย พิมพ์แล้วก็แจ้งกำนันว่าเนี่ยมาจากกำนันนะเรื่องมันก็จะเด้งไปที่ ส่วนของน้องอั๋นกับพี่ประภัสสรเนี่ยค่ะเราก็จะวิเคราะห์เลยทันทีแล้วก็แจ้ง ตอนนี้เราก็มีจดหมายแจ้งกลับมาภายใน7วัน15วันตามขอบเขตของเราทันที เดี๋ยวบางยังพูดไม่จบสรุปแล้วเนี่ยจะเอาทั้งข้อดีแล้วก็เอาเรื่องประวัติศาสตร์เอาทั้งเรื่องกระบวนการเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยเอาไปตั้งที่พื้นที่หนองจอกเหรอ
ไปตั้งที่พื้นที่หนองจอก แต่มันจะเป็นภาพรวมของเครือข่าย
ทั้งหมด
ทั้งหมดที่เราจะไปทำ
คือที่หนองจอกเนี่ยเราก็มองว่าคือบางเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนของภาคประชาชนไปละในนามของ DSI นะปากจะไม่ดีหน่อยนึงนะแต่ก็มีความจริงใจตรงนี้เราก็ยอมรับได้ แต่ถ้าปากไม่ดีบ่อยๆเนี่ยเราก็ตัดเหมือนกันนะคือดื้อมากอะไรเงี้ยก็ไม่เอานะแต่ว่า
มันต้องเสมอต้นเสมอปลายครับเนาะ
ไม่งั้นไม่เป็นเอกลักษณ์
ก็ดีนะถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปร่วม ดำเนินการมันไม่ต้องเป็นพื้นที่ของรัฐหรอกแต่เป็นพื้นที่ของประชาชน แล้วเกิดพี่น้องแกนนำอยากจะไป ปรึกษาหารือกันในกรุงเทพเราก็ไปพื้นที่นี้ได้นะ
ต่อไปเราไปนี่เราเข้าหนองจอกไม่ต้องไปศูนย์ราชการแล้วใช่ไหม
จริงๆตรงนั้นมันก็จะมีคือถ้าเราจะปรึกษาหารือเราไปใช้ที่ปรึกษาหารือในสถาบันได้นะคะเราก็ขอใช้พื้นที่เราก็มีพื้นที่แต่เราให้มองเป็นสัญลักษณ์เลยดีไหมว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเจอแกนนำ
ไปใช้ได้
ที่นั่นอ่ะเพราะว่าพื้นที่บางจะติดกับสถาบันของกรมสอบสวนนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ห้องประชุมพื้นที่อะไรถ้าเราไม่มีสำนักงานอยู่ในนั้นแต่เราก็สามารถที่จะใช้
ติดกัน
พื้นที่ในการปรึกษาหารือกันได้นะคะมันก็มีพื้นที่อยู่มากพอสมควรมีอาคารที่พักมีอะไรต่างๆอันนั้นอยู่ในกระบวนการบริหารจัดการของกรมสอบสวนก็เป็นหน้าที่ของสุดาวีกับน้องอั๋นอะไรต่างๆที่จะบริหารจัดการ
ทีเนี้ยเป้าผม ที่กำลังอยากจะทำอยู่เนี่ยที่กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่เนี่ย ก็คือเราก็จะดูว่า พิษณุโลกเด่นเรื่องอะไรพะเยาเด่นเรื่องอะไรเชียงรายเด่นเรื่องอะไรอุบลเด่นเรื่องอะไร
อืม
อันเนี้ยตราดเด่นเรื่องอะไรราชบุรีเด่นเรื่องอะไร ภูเก็ตกระบี่พังงาพวกนี้เด่นเรื่องอะไร
อ๋อเดี๋ยวบางเดี๋ยวเราลืมไปนะ
อืม
วันนั้นเหมือนคุณนาลีเนี่ยได้มีการรวมตัวกันเพื่ออันนี้เป็นความคิดของภาคประชาชนนะคะเขามาขอว่าเขาขอจะตั้งโดยนายสถานีอย่างเดียวเนาะเพื่อที่จะปรึกษาหารือกันแล้วก็มีข้อระเบียบข้อบัญญัติออกมาร่วมกันแล้วนะคะเราก็นำเรียนไปยังท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นมีการประกาศให้ทราบทั่วกันนะคะว่าเราจะมีคือเราทำงานเราต้องมีระเบียบเนาะแต่ระเบียบนี้ไม่ได้มาจากกรมสอบสวนทั้งหมดนะคะ ทางทีมงานเนี่ยค่ะทางนายสถานีเนี่ยเขามีการประชุมอยู่หลายวันเหมือนกันเนาะ แล้วก็ได้ข้อสรุปออกมา
กว่า จะสรุปกันได้ก็ บางคนก็ยังไม่ได้เข้าไปดูในกลุ่ม
อืม
ว่าคุยกันว่ายังไงแล้วส่วน อีกอย่างหนึ่งเรื่องรายละเอียดข้อบังคับระเบียบข้อบังคับอะไรต่างๆเราก็พยายามบอกว่าให้ยังไงให้อิงของ
เดี๋ยวตามที่แนนนะรู้สึกลงมาแล้ว
กรมสอบสวนคดีพิเศษไว้ก่อนว่าอย่าให้ไปขัดแย้งกันกับระเบียบกฎหมายข้อบังคับอะไรต่างๆของ กระทรวงยุติธรรมของ DSI เราก็บอกว่า ถ้าทุกอย่างให้ทาง เหมือนกับว่าทางผอ.ได้กลั่นกรองพิจารณามาว่าถ้าตัวไหนไม่ขัดก็โอเคทางหัวหน้าศูนย์แต่ละศูนย์ก็ โอเคเห็นด้วยกับระเบียบนั้น
รับได้ นี่ก็เป็นอันว่าเข้าใจนะคะเราพอรับทราบแล้วนะคะในการกระบวนการจัดการของ พื้นที่ ที่ตำบลบางละกำนะคะแล้วก็เราก็เห็นว่าในพื้นที่เนี่ยค่ะมีศักยภาพโดยเฉพาะมีแกนนำเป็นทั้งผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยกำนันยังมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอีกนะมีทั้งอาสาสมัครที่ทำงานอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะคะ เราก็จะเห็นอนาคตของเราในอนาคตแน่นอนเลยค่ะว่าในตำบลบางละกำแห่งนี้อำเภอบางละกำแห่งนี้ค่ะปัญหาอาชญากรรมเนี่ย เชื่อได้ว่าไม่มีนะในอนาคตต้องไม่มีเนาะเพราะว่าเราคือไม่มีไม่ได้หรอกมันมีแหละแต่มันอาจจะเป็น เขาเรียกว่าเราเฝ้าระวังไว้อย่างดีนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิด
ครับ
ปัญหาในพื้นที่ก่อน มีนโยบายไหมที่จะคลืบคลานไปอำเภออื่น
จริงๆแล้วก็มีนะฮะเพราะว่าเราก็พยายามประสานทางหลายๆอำเภอ อย่างเช่นถ้าขึ้นไปข้างบนหน่อยก็ทางเป็นนครไทยวังทองนครไทยชาติการแต่ถ้าพื้นที่แถวนั้นมันก็จะ
โอ้โหนครไทยเนี่ย นครไทย
เหนื่อยนิดนึงครับ เกี่ยวกับเรื่องพื้นที่อุทยานพื้นที่ป่าไม้
นั่นแหละ
ตรงนี้แหละที่มีปัญหาเรื้อรังกันอยู่อย่างที่พวกเราไป
ค่ะ
เจอมาหลายๆพื้นที่ที่เราลงพื้นที่ไปกันมา ก็ไม่แตกต่างกับเกาะช้างที่เราลงแต่เกาะช้างนั่นก็ จะหลายเจ้าภาพมากที่ว่ามีปัญหากับหน่วยงานราชการ ที่นี่ก็เหมือนกันในจังหวัดพิษณุโลกก็มันก็จะมี
นครไทยเนี่ยสำคัญ
นครไทยชาติการวังทองอะไรพวกนี้ครับมัน
ชาตการ ค่ะอย่างนี้ก็อยากจะรบกวน กำนันด้วยนะคะเราก็มีพื้นที่ที่ยังเป็นห่วงอยู่โดยเฉพาะ ออกนอกไปหน่อยเนาะ
ครับ
สุโขทัยนะคะตาก กำแพงเพชรเนี่ยอันเนี้ยเราก็อยากจะฝากเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์เราก็มีแกนของเราอยู่แล้วเนาะก็ค่อนข้างเข้มแข็งพอสมควรแต่เพชรบูรณ์เนี่ยค่ะ
เพชรบูรณ์กำลังหนัก
เป็นพื้นที่ที่เรา
คือตอนนี้นิดเดียวแต่ จะพูดเรื่องเดียวกับทางกำนันคือตอนนี้ชาติการนครไทย แล้วก็มันจะมาบวกกับด่านซ้าย คือตอนนี้ จะมีปัญหาเรื่องที่ดินเยอะมากเยอะมากยาลามมายันเพชรบูรณ์ เพราะว่าก็ได้รับคำปรึกษาคำร้องอยู่แต่ว่าอาจจะต้อง ให้กำนันช่วย ประสานอาจจะต้องหาแกนนำ
เหมือนตัวแทนภาคตรงนี้เนาะ
เรา
อาจจะต้องหาแกนนำอำเภอตรงนั้นเพื่อ
เราห่วง
เราอาจต้องมาสร้างขบวนการเรียนรู้ในจังหวัดพิษณุโลกเพื่อให้เขาเข้าใจ เรื่องข้อกฎหมายเรื่องอะไรสักนิดหนึ่งแล้วก็
เหมือนอย่างนี้ยกตัวอย่าง อย่างบึงกาฬเนี่ยเราก็ยังไม่มีแกนนำที่เป็นเข้มแข็งนะคะเราก็ได้ชารินเนี่ยค่ะเป็นตัวประสานในการที่จะขยายนะคะอันนี้ก็คงต้องฝากทั้งทางผู้ช่วยนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านอื่นๆที่อาจจะไม่ได้มาร่วมในวันนี้ค่ะว่า ความนโยบายของกรมสอบสวนนะคะเราก็ต้องการที่อยากจะมีแกนนำที่เป็นตัวแทนของเราในพื้นที่ต่างๆนะคะเพื่อยังไงเพื่อให้ในภาคเหนือเราเนี่ยมีความเข้มแข็งอย่างเช่นเรามีที่แม่สายแล้วนะคะศูนย์เรียนรู้เรามีที่ เมื่อวานที่ไหน
พะเยา
พะเยานะ แต่ละที่หรือว่าแต่ละพื้นที่เขาก็มีวิถีที่มีความแตกต่างกันเนาะ เราตอนนี้เราเริ่มจาก เขาเรียกอะไรนะนุ่มๆพูดจา แบบเป็นกันเองมากขึ้นอันนี้เราเริ่มดุกันขึ้นมาแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวพอเข้าเขต พิษโลกกำแพงเพชรนครสวรรค์นี่ก็เริ่ม แกนนำก็มีความเขาเรียกมีความแตกต่างกันโดยเขาเรียกชาติพันธุ์เนาะในแต่ละพื้นที่แต่ละภูมิศาสตร์ของพื้นที่ก็ฝากกำนันไว้ด้วยแล้วกันนะคะเพื่อว่า ก่อนที่ เราก็อยากจะขยายให้มากขึ้นแต่การที่เราจะไปบอกว่าเอ้ยคุณมาตั้ง station เราหน่อยสิ เราไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้วกำนันก็รู้อยู่นะคะเราต้องดูว่าใครเต็มใจใครเข้มแข็ง กว่ากำนันจะเปิดได้นี่ขอมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้หลายปีครับก็
ขอมาหลายปีนะ เราไม่ได้ตัดสินใจว่าขอแล้วให้เลย เขาก็จะมีการดูว่าพื้นที่ของกำนันเป็นยังไง มีคณะกรรมการบริหารชุดใหญ่เลยนะคะ70กว่าคนก็ลงมตินะคะ ตอนนี้เรามี ในต่างประเทศด้วยนะคะก็มีอยู่ใน ประเทศต่างๆทั้งหมด6ประเทศด้วยกันนะคะก็มีที่ กรีซสเปน อิตาลี เนเธอร์แลนด์ UK ก็คือสหราชอาณาจักรนะคะก็จะเพิ่มเขาเรียกว่าเกิดพี่น้องเราที่เดินทางไป ทำงานหรือไป อยู่ในประเทศเหล่านี้เกิดความเดือดร้อนนะคะหรือใครก็ได้ในลูกบ้านของเราเกิดความเดือดร้อน ก็บอกอ๋อมี station อยู่ในต่างประเทศนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีคู่มือต่างๆเป็นคู่มือในการช่วยเหลือในการที่เราจะทำงานร่วมกันต่อไปในอนาคตนะคะ มีอะไรจะพูดอีกไหมเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้วมีลูกบ้านรออยู่
บางเหลิมมีอะไรเสริม
เดี๋ยวเข้าไปข้างในเดี๋ยวไม่มีอะไรพูด
อ๋อขยักไว้ก่อนใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะเพื่อทำการเปิดศูนย์ ข้อมูลข่าวสารและเผยแพร่อาชญากรรมคดีพิเศษหรือ DSI STATION นะคะข้างในนั้นมีพี่น้องรอเราอยู่กันค่ะไปเลยค่ะ
สวัสดีนะครับพี่น้อง อะไร รู้ไหมครับคือหนึ่ง เอาไว้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนอันราชการหรือว่ามิจฉาชีพต่างๆนะครับกลุ่ม นายทุนอย่างเช่นแชร์ลูกโซ่อะไรต่างๆเหล่านี้ มันก็ยังเล็ดลอดเข้ามาถึงจังหวัดเราในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนของเรา ให้เห็นท่านเปิดหรือทำตามขั้นตอนอะไรเมื่อไหร่เนี่ย ท่านหารู้ไหมว่ามันไปลิงก์กันหมดเลย มันเข้าไปดูข้อมูลเราได้หมดนะครับนี่คืออาชญากรรมอยากผลักดันตรงนี้ให้เป็นศูนย์ รับข้อมูลข่าวสาร ก็ถือว่าเราช่วยชาวบ้านมาได้เยอะ
เมียกำนันด้วยนะ นอกนั้นไม่รู้จักเลยใช่ไหม DSI คือถ้าไม่มีกฎหมายกำหนดว่าคดีนั้นน่ะ ทรัพย์สินทางปัญญารู้จักไหมคะใช้กระเป๋าปลอมเนาะ เครื่องจักรปลอมที่มันบอกว่าไปลงเป็น เอาง่ายๆสมัยก่อนเขามีแชร์ข้าวสารต้องไปหาหลักฐานวุ่นวายทั้งในประเทศต่างประเทศ มันยากมันซับซ้อนมันมีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศเนาะ ความเดือดร้อนของประชาชน เนาะอย่างที่ยกตัวอย่างเรื่องแชร์นี่แหละ เป็นสมาชิกเครือข่ายของเราไปไหนละไปแอบกินมะม่วงที่ไหนละ ตั้งจุดที่เขาสามารถช่วยเหลือประชาชนได้มากกว่านี้ มันก็ถือว่า ธรรมดาไปเนาะเรามีแกนนำ คนเดือดร้อนทั้งในที่ใช้กระบวนการแลกเปลี่ยนปรึกษาหารือวิเคราะห์เบื้องต้นใช่มาเลยค่ะ ใครสแกนเป็นบ้าง ใครสแกนเป็นไหมคะ ไปนะแต่ไม่ต้องถือใบใหญ่ๆอย่างนี้พลิกไปด้านหลังจ้ะพลิกไปด้านหลังเล่มสีฟ้า มีไหมมีเรื่องเดือดร้อน สแกนปุ๊บมันจะขึ้นเลยฉันชื่ออะไรมีความเดือดร้อนเรื่องอะไรอยากให้ช่วยเหลือเรื่องอะไรอยู่ตรงไหนยายนั่งอยู่หลังบ้านก็ทำได้เนาะดีไหมยาย นี้อันต่อไป คนเข้ามาในบ้านเราในตำบลเราในหมู่บ้านเรา เราอยากจะรายงานให้ DSI บอกว่ามันน่าจะมีเองเราไม่ได้เดี๋ยวคนรู้ แต่ถ้าสแกนยกตัวอย่างเนาะยายเนาะอย่าว่ากันนะ ก็สแกนเข้าไปมันก็จะมีแบบข้างในเนี้ยบอกเลยบอกว่าหมู่บ้านของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเราอยากให้ DSI ลงมาหาเราหรืออยากให้ DSI เนี่ยทำอะไรมากกว่านี้ สแกนอีกละ สแกนเพื่อบอกว่ายังไง ต่อไปนะ นอกจากจะมาจับตรงนี้ผู้ใหญ่บ้านไปหมู่อื่นบ้างเบื่อตรงนี้แล้ว ก็บอกให้เรามาทำอะไร ในนี้ได้
คดีพิเศษอย่างที่พี่ตุ๊กกี้บอกไปแล้วนะคะ ว่าคดีพิเศษมี2ประเภท ประเภทที่มันมีความซับซ้อน ซ่อนเงื่อนนี่ เราก็ยังมีคณะกรรมการนะคะ พิจารณาว่าเป็นคดีพิเศษหรือเปล่า เรามีคณะกรรมการซึ่งเป็นนายกเป็นประธาน ว่าจะเข้าคดีพิเศษไหมภารกิจของพวกเราอยู่ในกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ถ้าพี่น้องสนใจที่จะยื่นเรื่องร้องเรียน หรือว่าจะแจ้งเบาะแสในพื้นที่เนี่ยนะครับ สามารถสแกน QR code ในพื้นที่เนี่ยมีปัญหาร้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับการบุกรุกทรัพยากรธรรมชาติ หรือมีปัญหาบ่อขยะอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ เล่ารายละเอียดระบุพฤติการนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคดีที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมสอบสวนเนี่ยครับ ก็จะส่งให้กองคดีพิจารณานะครับ ใน QR code ที่มีการร้องไปนะครับ เราก็จะนำมาพิจารณาวิเคราะห์ถึงประเด็น โดยศูนย์บริหารคดีพิเศษนะครับ ก็จะทำความเห็นเสนออธิบดี อันนี้ก็มั่นใจได้ว่าเรื่องที่ไปเนี่ยเราทำให้ทุกเรื่องนะครับ ชื่อของเราเป็นความลับได้นะครับ อันนี้ก็อยากให้สบายใจได้นะครับ ถ้ายื่นเรื่องกับกรมสอบสวนแล้ว เราจะมีการ ดูแลอย่างเต็มที่นะครับ
ไม่มีคำถามเลยนะ ยังสแกนกันไปเลย เพราะฉะนั้นการสแกนไอ้ ไม่น่ายากนะแต่ไม่เป็นไรสแกนได้หรือไม่ได้ก็ไม่ใช่ปัญหาในศูนย์เรียนรู้ศูนย์เผยแพร่ ข้อมูลข่าวสารป้องกัน ข้อระวังปัญหาอาชญากรรมนะปัญหาในจังหวัดของท่าน มันมีหลายเรื่อง ไหนจะติดต่อประสานงานยังไง เพราะว่า หลายพื้นที่ เราร้องไปจริงเราไปตามขั้นตอนจริงแต่เคสนี้จับได้แต่จับได้ก็ ไม่เหลือตังค์แล้ว อีกส่วนหนึ่งกรณีท่านมีปัญหา แต่ละพื้นที่ตามที่เจ้านายอธิบายเมื่อกี้เนี่ย ก็คือว่ามันเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนด้วยส่วนหนึ่ง ได้บางเรื่องก็อาจจะพูดจะช่วยไม่ได้อันนี้ต้องคุยกันตรงๆแต่มันก็อาจจะเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งเพื่อมาช่วยพวกเรา
ผมก็เคยประสานงานกับ DSI นะครับเพราะ ก็ถูกหลอกโดยนายหน้า
โรงแรมเดี๋ยวผมโทรกลับผมกำลังประชุมอยู่แป๊บนึง
นะครับประมาณนี้ ก็คือปัญหาตอนนี้ก็คือจ่ายให้เราทุกอย่าง อันเนี้ยคือเขาเอามาล่อพวกเรา พอไปถึงปุ๊บ คุณจะโดนยึดพาสปอร์ตเลยทันที ที่กักตัวอะไร ก็คือมันกลายเป็น วัฏจักร
ไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้านขอคำปรึกษาทำอะไรผู้ใหญ่บ้านไกล่เกลี่ยพอได้ไหมเบื้องต้น ถ้าเป็นเรื่องในหมู่บ้าน กำนันก็จะเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ระดับตำบลนะครับแล้วก็จะไปขั้นตอนหนึ่งก็คือไปที่เทศบาล แยกห้องไกล่เกลี่ย ผมคุยทีละฝ่าย นั่นคือวิธีจิตวิทยาของนักไกล่เกลี่ยที่จะต้องคุยพูดถึง ผลสุดท้ายผมเคลียร์จบนะครับหลายเรื่องที่ผมเคลียร์จบไม่ให้ไปถึงโรงพักไม่ให้ไปถึงศาลฉาชีพได้นะครับในส่วนนี้ คือผมถือว่าเป็นประโยชน์อย่างสูงนะครับกับพี่น้อง เราในการทำงาน
ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตลาท่านผู้ชมตรงนี้ไปเลยนะคะ วันนี้เราก็เปิด station ที่ตำบลบางระกำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมี station ที่จะไปพื้นที่ต่อไปนะคะ ก็ยังมีอยู่ที่อุบลราชธานี แล้วก็มีที่ภูเก็ตนะคะ รวมทั้งศูนย์เรียนรู้ที่สมุยสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ